เวลารถชน ไม่ว่าใครก็หงุดหงิด
โถ่เว้ยขับรถภาษาบ้าอะไรเนี่ย
ใครกันแน่อยู่ก็เบรก
เดือดร้อนคนอื่นไหมฉัน
แต่ถ้ามีรู้ใจประกันภัย ความหงุดหงิดของคุณจะเล็กมาก
สวัสดีครับ
เล่นมือถือปะเนี่ย เอาตาไปไว้ไหน
เล็กจริงด้วย
ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ไปถ่ายรถตัวเองก่อนไหม
ประกันใครวะ
ไม่รู้ฉันไม่มี
ผมครับ
ไปพูดขับของมันครับ ใส่ไปเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ยผมบอกก่อนนะผมไม่ผิดนะ
ผิดก็ไม่จ่าย
เฮ้ยเอาเลย
เอาความหงุดหงิดไป
เอาสิ แล้วรถนี่ยังไง ใครซ่อม
เหลือไว้แต่ใบเคลม และ รถทดแทน รู้ใจประกันภัย ลดความหงุดหงิดเหลือนิดเดียว